เอาล่ะทุกคนผมไปเตรียมละผมไปเตรียมวิ่งที่ละ6 5 4 3 2 1 0ฟึบตู้หายที่รักเอ๋ยจงมาไปกันเลยทุกคน10นี้ยังไม่แตกไม่เป็นไรแต่10หน้า70แล้วครับทุกคนไปครับ แม่งมาแล้วแม่งมาแล้วอันเนี้ยลูดช้าๆอย่างนี้ Cerydra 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 61 62 63 64 65โอ้โห โดยความรักของผมมาแล้วใต้แห่งความรักของผมผมได้ Cerydra ที่66โลครับเอ้ยไม่สิ76โลคาอยู่ในประวัติอะ60ไปครับ10เอ้ยเดี๋ยวก่อนนับก่อนนับประวัติก่อนอ่ะ10เลย20 30 40 50เฮ้ยมันดูรูดช้าๆว่ะ เฮ้ยแตกแล้วแตกแล้วไอ้เหี้ยแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วไอ้เหี้ยแตกแล้ว50โลเท่านั้นฮัลโหลไอ้เหี้ย50โล50โลไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย50โลแตกแล้วไอ้สัส58 59รู้สึกฟินตัวจะแตก ใครจะกด Cerydra บัลลังก์นะครับผมแนะนำมาที่บัลลังก์นะครับเชื่อผมของดีไปต่อครับ เฮ้ยมันดูรูดช้าๆว่ะ อ๋อตกใจไอ้เหี้ยตกใจหลอกกู <laughs> ไปต่อ เอา เหี้ยอะไรเนี่ยเอา อะไรกันครับเนี่ย ไม่ลึกด้วยและแล้วฉันก็ได้เธอมาที่รักจ๋าฉันมาแล้วจ้ะเธอเอาไปเลยเธออยากได้อะไรเธอเอาไปเลยทุกๆอย่างที่เธออยากได้เอาไปให้หมดผมแบกอีโก้ผมแบกความรักผมแบกทุกอย่างลงมาเปิดตู้นี้ครับมันไม่มีทางหรอกเว้ยที่มันจะหลุดใส่ผมอะมันไปไม่ได้เต็มสถานเดียวครับคำว่าไม่เต็มไม่มีเรียบร้อยครับครบทุกอย่างและผมบอกไว้เลยนะโลของผมในแพทนี้ทุกโลจะอยู่ที่ Cerydra ทั้งหมด